ผู้ประกันตนและนายจ้างกำลังจะถูกตัดสิทธิ์การเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม จากเดิมที่หนึ่งสิทธิ์เลือกได้เจ็ดคน จะเหลือเลือกได้แค่คนเดียว ระเบียบที่มีไว้กำหนดกติกาการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมจะถูกออกโดยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน โดยระเบียบการเลือกตั้งแบบเดิมที่คราวก่อนใช้แล้วได้ทีมประกันสังคมก้าวหน้าเข้ามากำลังจะถูกเปลี่ยน โดยความพยายามผลักดันของคนกลุ่มเดิมๆที่อยู่ในกระทรวงแรงงานมามากกว่า สามสิบ ปี เป็นล็อบบี้ยิสต์ที่อ้างว่าตนเองเป็นตัวแทนแรงงานเป็นตัวแทนนายจ้าง แล้วก็นั่งวนเวียนอยู่ในกระทรวงแรงงานและบอร์ดประกันสังคมก่อนที่ทีมประกันสังคมก้าวหน้าจะเข้ามา หรือว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นผู้ที่เสียประโยชน์จากการทำงานของทีมเราที่พยายามจะเปิดเผยข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตึกสกายไนน์ปฏิทินประกันสังคม งบเสื้องบหมวกวันแรงงาน งบไอที จนไปถึงการจัดซื้อรถหรูหรือเปล่า เป็นผู้ที่แพ้การเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมรอบที่แล้ว แล้วก็รวมกลุ่มกันส่งข้อเสนอมาให้ฝ่ายราชการของประกันสังคมเป็นผู้รับลูกต่อ กติกาใหม่ที่ถูกเสนอมานั้นมีเนื้อหาดังนี้ค่ะ จากเดิมนายจ้างและผู้ประกันตนมีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งสิทธิ์เจ็ดคน เหลือแค่หนึ่งสิทธิ์หนึ่งคน เป็นการกีดกันการลงสมัครเลือกตั้งแบบทีมโดยชัดเจน และอาจทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าที่หนึ่งได้รับคะแนนเป็นแสนเลย แต่ที่ห้า หก เจ็ดได้คะแนนแค่พันเดียว แต่ก็สามารถเข้ามาเป็นบอร์ดประกันสังคมได้เหมือนกัน มีการให้เหตุผลที่มาของสูตรนี้ว่าเราต้องให้โอกาสคนที่แพ้มาเป็นบอร์ดประกันสังคมด้วย ซอยย่อยสัดส่วนของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ ใครอยู่มาตราไหนจะเลือกตัวแทนได้แค่ตัวแทนจากมาตรานั้นๆ วิธีนี้จะทำให้คะแนนของผู้ประกันตนแตกไม่เป็นกลุ่ม แต่ว่าเขาไม่ได้ทำแบบนี้กับนายจ้างนะคะ ล็อกสเปคผู้สมัครว่าจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงาน จะต้องเป็นคนดี มีคุณธรรม และต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองค่ะ คำถามก็คือใครเป็นผู้ตีความการเป็นคนดีมีคุณธรรม ถ้าเป็นฝ่ายเขาเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญและเป็นคนดีมีคุณธรรม แต่ว่าพอเป็นฝ่ายเราพวกเราเป็นคนนำเรื่องภายในประกันสังคมออกมาสู่สายตาให้คนนอกได้รับรู้ ทำให้ชื่อเสียงประกันสังคมเสียหาย เราจะถูกตีความว่าเป็นคนไม่ดีหรือไม่ โดยเฉพาะคำว่าผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงานค่ะ ประกันสังคมเคยใช้คำนี้คัดคนออกจากอนุประกันสังคมประจำจังหวัดมาแล้ว จึงต้องระวังอย่างมาก ประกันสังคมเนี่ยใช้ตรรกะแบบว่ายิ่งอยู่มานานยิ่งเชี่ยวชาญ คำนี้เลยอาจจะเอื้อให้กับล็อบบี้ยิสต์ที่อยู่ในกระทรวงแรงงานมานานมากกว่าคนทั่วไปที่มีความสามารถด้านแรงงานจริงๆค่ะ พวกเราได้พยายามที่จะคัดค้านร่างกติกานี้อย่างเต็มที่แล้ว ด้วยความที่ว่าที่มาของร่างนี้ก็ไม่โปร่งใส เนื้อหาก็ออกแบบมาเพื่อกันทีมส้มอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากที่ประชุม เรียกได้ว่าเราถูกเมินออกไปหน้าด้านๆเลย นอกจากนี้ค่ะการจะมาแก้ระเบียบในตอนที่อีกเดือนเดียว ทีมเราก็จะหมดสมัยแล้ว เป็นการจงใจทำให้การเลือกตั้งล่าช้าออกไปหรือไม่ จงใจยื้อให้มีบอร์ดรักษาการนานๆ ทำให้เราไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่หรือไม่ เราจึงจำเป็นที่จะต้องยืนยันว่าเราจะไม่แก้ระเบียบ เราจะใช้กติกาเดิมเพื่อให้มีการจัดเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมได้ไวที่สุด ทีมประกันสังคมก้าวหน้าค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนร่วมกันค้านกติกาเลือกตั้งฉบับนี้ โดยการโหวตไม่เห็นด้วยทุกข้อ และใส่เหตุผลว่าให้ใช้ระเบียบการเลือกตั้งเดิม สามารถเข้าไปทำประชาพิจารณ์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ผ่านการสแกนลิงก์นี้หรือในเว็บไซต์ law dot go ได้เลยค่ะ โหวตไม่เห็นด้วยทุกข้อและใส่เหตุผลว่าให้ใช้ระเบียบการเลือกตั้งฉบับเดิมไม่แก้ไข ถ้าเขาพยายามที่จะกำจัดเราอย่างเต็มที่ เราก็จะสู้ทุกวิถีทางอย่างเต็มที่ เพื่อทำให้ประกันสังคมกลับมาเป็นของผู้ประกันตนอีกครั้งค่ะ ช่วยสู้ไปกับพวกเราด้วยนะคะ